สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัมแบรดชอว์นะครับ วันนี้จะพาไปดูวัวตัวหนึ่งที่ประเทศออสเตรเลีย ลองดูสิครับ Check it out. ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติครับ I don't see anything unusual ซึ่งคำว่า unusual ก็คือผิดปกตินั่นเองนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เรามาดูอีกภาพหนึ่งเมื่อมันอยู่กับเพื่อนๆนะครับ โอ้โห วัวตัวนี้ที่ชื่อว่า Knickers นั้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยทีเดียวนะครับ It's huge. It's humongous. It's gigantic. It's gargantuan. โอ้โห ใหญ่มาก ๆ นะครับสี่คำที่กล่าวเมื่อสักครู่นะครับ แปลว่าใหญ่เบ้อเร่อนั่นเองครับ วัวตัวนี้มีน้ำหนัก 1,400 กิโลกรัม หนักกว่ารถ 1 คันเลยทีเดียวนะครับ มีความสูง 194 เซนติเมตร ก็คือสูงเท่า ๆกับไมเคิลจอร์แดนเลยทีเดียว ด้วยความสูงและน้ำหนักขนาดนี้ Knickers จึงเป็นวัวที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียนะครับ Knickers is the biggest steer in Australia ซึ่งคำว่า steer นั้นแปลว่าวัวตัวผู้ที่ทำหมันแล้วนะครับ ถ้าเป็น bull ก็จะเป็นวัวตัวผู้นะครับ ส่วนคำว่า cow ที่ทุกคนรู้จักครับ cow นั้นแปลว่าวัวตัวเมียที่มีลูกแล้วนะครับ แต่เอาตรงๆนะครับฝรั่งไม่ได้แยกแยะขนาดนั้น ถ้าเห็นวัวตัวผู้ตัวเมียทำหมันไม่ทำหมันครับ ก็เรียกแบบรวมๆได้นะครับว่า cow เจ้าของ Knickers นั้นบอกว่าขาย Knickers ไม่ออกเลยนะครับ เพราะตัวใหญ่เกินไป Knickers ก็เลยได้ใช้ชีวิตต่อในไร่อันแสนสงบ และทำประโยชน์ให้กับเจ้าของของมัน เพราะวัวตัวอื่นๆนั้นชอบเข้าหามันทำให้เจ้าของสามารถมองเห็นฝูงวัวของตัวเองได้ง่ายจากระยะไกล เมื่อไหร่ที่มองเห็นเจ้า Knickers ก็รู้ว่านะครับ เพื่อนๆอยู่แถวนั้นแหละนะครับ เอาละครับอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่า อย่ามีวัวนะครับ Don't have a cow ซึ่งไม่ได้แปลว่าอย่ามีวัวจริง ๆ ครับ มันเป็นสำนวนที่แปลว่า อย่าสติแตกอย่าอาละวาดนั่นเองครับ Don't have a cow <laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ